มาดูวิธีการสร้างเพลิสต์ใหม่นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าเพลิสต์เขาสร้างกันยังไง คือเราเข้าไปหน้าช่องเราใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีคลังวิดีโอ เราก็เข้าไปมันก็จะมีภาพยนตร์มีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีเพลิสต์ใหม่เห็นไหมคะ เนี่ยเพลิสต์ใหม่ เราก็กดบวกเข้าไป กดตรงเพลิสต์ใหม่ ชื่อ เราก็ตั้งชื่อเลยค่ะ เราอยากเป็นตั้งชื่อเป็นอะไร อันนี้ก็มีความเป็นส่วนตัว กับสาธารณะ เรา ไม่เป็นมี3อย่างก็คือสาธารณะไม่เป็นสาธารณะ แล้วก็ส่วนตัว แล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะ แล้วก็เราก็ตั้งชื่อเสร็จ พอดีอันนี้มันไม่สะดวกพิมพ์ ตั้งชื่อเสร็จ มันก็จะขึ้นมาว่าสร้าง เราก็กดคำว่าสร้างตรงนี้ไป ชื่อเดี๋ยวนะคะ ขอพิมพ์ เรียบร้อย ก็จะขึ้นมาละ เพลิสต์ใหม่ คำว่า เห็นไหมคะ เพลิสต์ใหม่ชื่อรักเธอ ความเป็นส่วนตัวสาธารณะ เขาก็จะมียกเลิกกับสร้าง เราก็กดสร้าง เนี่ย มันก็จะขึ้นมาละ สาธารณะ อันนี้ยังไม่มีวิดีโอ ยังไม่มีเพลิสต์ เพราะเรายังไม่ได้เอาเข้าไป แค่นี้เอง ทำเพลิสต์ใหม่ง่ายๆเลย ลองไปทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ